นักศึกษาหลักสูตรนักบริหารงานท้องถิ่นระดับต้น รุ่นที่ 111 เข้าเยี่ยมชมและรับฟังบรรยายเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง การวางแผนและการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงท้องถิ่น ที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์บ้านโคกลำพาน หรือศูนย์งอกงามครับ ด้วยสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กำหนดให้มีการฝึกอบรมหลักสูตรนักบริหารงานทั่วไป อำนวยการท้องถิ่นระดับต้น รุ่นที่ 111 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 28 มิถุนายน 2567 ณ สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งการศึกษาอบรมหลักสูตรดังกล่าวนะครับ ได้กำหนดให้มีการศึกษาดูงานนอกสถานที่ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และประสบการณ์ในการบริหารพัฒนาองค์กร และงานในหน้าที่ของผู้เข้ารับการศึกษาอบรม วันที่ 24 มิถุนายน 2567 นายพนมเทียนเส้งวัน ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น ได้นำนักศึกษาหลักสูตรนักบริหารงานท้องถิ่นระดับต้น รุ่นที่ 111 จำนวน 72 คน เข้าเยี่ยมชมและรับฟังบรรยายในหัวข้อเรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่จากการผลิตสู่การตลาด ตัวอย่างการวางแผนและการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงท้องถิ่น ที่ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์บ้านโคกลำพาน หรือศูนย์งอกงามตำบลโคกลำพาน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีนายนิมิตเทียมมงคล เจ้าของกิจการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์เป็นวิทยากร พร้อมเครือข่ายประกอบไปด้วย นายพีรพงษ์นุชรักษ์ อดีตท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลพบุรี หมอสมส่วนบูรณพงศ์นายกสมาคมองค์กรจิตอาสาภาคประชาสังคม นายอุทัยเกื้อกระโทก ศูนย์การเรียนรู้ศิลปะหัตถกรรมหล่อทองเหลืองบ้านท่ากระยางจังหวัดลพบุรีจ่าเจนศูนย์เรียนรู้ประจำตำบลอำเภอชัยบาดาลมาให้การต้อนรับ ศูนย์งอกงามลพบุรีแห่งนี้ใช้เครื่องหมายการค้าว่ารักชาติ ปราชญ์ชาวบ้านสาขาอินทรีย์ที่เริ่มต้นเกษตรอินทรีย์ จากเหตุบันดาลใจที่คุณพ่อคุณแม่เริ่มรับประทานอาหารมังสวิรัติมาตั้งแต่ปี 2520 ได้เป็นครอบครัวดีเด่นระดับประเทศ โดยการดำรงชีวิตไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแข็งแรง และมีแนวคิดจากการเริ่มต้นจากตัวเองก่อน จึงเริ่มจากร่างกายมุ่งเน้นจิตใจให้อยู่กับธรรมชาติ เริ่มจากภูมิความรู้ในสถาบันครอบครัว โดยใช้ประสบการณ์จริง ผลิตวัตถุดิบในการประกอบอาหารเพื่อการบริโภคในครอบครัว ต่อมาเพิ่มกำลังการผลิตที่เหลือจุนเจือสังคม ศูนย์งอกงามตำบลโคกลำพาน สร้างเครือข่ายมุ่งเน้นสุขภาพ เกิดกลุ่มรู้เกษตรอินทรีย์ตำบลโคกลำพานขึ้น พัฒนาเป็นการผลิตเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหาร เพื่อการบริโภคที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างแท้จริง โดยเริ่มเปิดขายอาหารมังสวิรัติโดยใช้ชื่อว่าสวนอาหารโพธิสัตว์บิ๊กเซียน และพัฒนาเป็นศูนย์งอกงาม และได้จดทะเบียนสิทธิบัตรเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของคนไทย ปัจจุบันคนในหมู่บ้านที่สนใจและเรียนรู้วิธีการทำเกษตรแบบอินทรีย์ ได้มีการรวมตัวกันตั้งเป็นกลุ่มเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ตำบลโคกลำพาน ถั่วงอกตัดรากแบบอินทรีย์ของคุณนิมิต มีส่งขายให้กับห้างสรรพสินค้าหลายพื้นที่ครับ
และวิธีการเพาะถั่วงอกที่สำคัญที่สุดคือต้องทำทันทีทำทันที
ครับผมดร.ภัทรพลโพธิพัฒน์จากสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น ซึ่งวันนี้ได้พาคณะนักศึกษาหลักสูตรนักบริหารงานทั่วไปอำนวยการท้องถิ่นระดับต้นรุ่นที่ 111 หรือ 111 มาศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 72 คนนะครับ
ครับผม
และได้รับ อนุญาตจากสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นได้อนุญาตให้พาคณะนักศึกษาชุดนี้เนี่ยมาศึกษาดูงานนอกสถานที่ในวันนี้โดยเฉพาะได้คัดเลือก ศูนย์งอกงามของอาจารย์นิมิตนั่นเอง
อืมครับผม
นะครับ
แน่นอนนะครับเป็น ศูนย์งอกงามของอาจารย์นิมิตเนี่ยนะครับเป็นแหล่งให้ความรู้แล้วก็ แนะนำแนะแนวในเรื่องของที่เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับวันนี้เนี่ย ในส่วนของ นักศึกษาดูงานหรือว่านักเรียนขององค์การก็แล้วแต่ที่เข้ามาเนี่ยได้ความรู้อะไรไปบ้างครับผม
คือต้องบอกว่ามาที่นี่เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองคือท่านอาจารย์นิมิตได้ย้ำเหลือเกินว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะมีความพอประมาณนะครับมีเหตุมีผลและมีภูมิคุ้มกันแล้วยังอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่บอกว่ามีความรู้และคุณธรรม
ความรู้อืม
ซึ่งศูนย์งอกงามของอาจารย์นิมิตนั้นมีครบทุกองค์ประกอบเลย
ครับผม
และนักศึกษาทุกท่านที่มาศึกษาดูงานในวันนี้ได้ดูการสาธิตจากการ พูดคุย การสอบถามโต้ตอบระหว่างนักศึกษาแล้วนักศึกษาหลักสูตรนักบริหารงาน ทั่วไปรุ่นที่1สนใจเป็นอย่างมากและรับรองว่าจะนำหลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงของพ่อ ในหลวงร.9เนี่ย นำไปใช้ปรับตามที่อาจารย์นิมิตเนี่ยได้ให้เกียรติบรรยายวันนี้ตามความเหมาะสมของแต่ละองค์กรต่อไปครับ